เรื่องของผลไม้ค่ะ บางคนติดผลไม้ชอบทานผลไม้ลินก็จะบอกเลยว่า ทานอยู่แค่นี้นะคะถ้าไม่อยากฟอกไตไว ลินแนะนำทานอยู่แค่นี้แต่ไม่ใช่ว่าทานเยอะด้วยนะคะจะมีปริมาณบอกอยู่นะ จะมีปริมาณบอกอยู่ นะคะสับปะรด8ชิ้นคำ8ชิ้นคำคือ ตัดมาแล้วนะตัดเป็นแบบจิ้มเล็กๆนะคะฝรั่ง1ผลนะคะมังคุด4ผลองุ่นเขียว12ลูกนะแตงโม10ชิ้นนะคะไม่จำเป็นต้องกินรอบเดียวนะคะ กินทั้งวันกินทั้งวันได้นะคะดูปริมาณน้ำด้วยถ้าเกิดคนบวมอยู่แตงโมก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะต้องไปหักลบกับน้ำที่คุณเพราะเวลาคนบวมแล้วต้องดูด้วยปัสสาวะออกอยู่หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ปัสสาวะไม่ออกถ้าปัสสาวะไม่ออกแล้วเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องการทานน้ำนิดนึงเพราะเหมือนกับเราก็ยิ่งเข้าไปเพิ่มน้ำนะคะชมพู่3ผลสาลี่นะคะ แล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสังเกตว่าจะกินค่อนข้างยากก็จะกินได้สับปะรดกับแตงโมนิดหน่อยชมพู่ก็อาจจะดูดได้ถูกไหมดังนั้นเองเนี่ย ลูกหลานหลายคนนะคะก็เป็นห่วงเอาทุกอย่างไปปั่น อย่านะคะ ให้กินสดๆแบบนี้ให้กินเป็นชิ้นๆแบบนี้นะลินแนะนำแบบนี้อย่าเอาไปปั่นเพราะการปั่นผักผลไม้เท่ากับเป็นการที่คุณเนี่ย กินปริมาณเยอะเกินไปอย่างอันนี้เห็นไหมคะสับปะรด8ถึง8ชิ้นคำแต่ถ้าเกิดคุณไปปั่นให้มันได้แก้วหนึ่งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้สับปะรดประมาณครึ่งลูกซึ่งหมายความว่าคุณกินเกินพอกินเกินปุ๊บร่างกายเอาออกไม่ได้ ไตก็ทำงานหนักอีกของเสียก็อยู่ในร่างกายดังนั้นถ้าเป็นค่าไตอยู่ถ้าเป็นโรคไตอยู่ระยะ4ระยะ5นะคะกินแต่พอดีกินแต่พอดีนะคะอย่ากินเยอะเกินไปนะ ให้ไตมันได้พักด้วยค่ะนะคะ